เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆ ราคาย่อมเยาท่านผู้ชมไปเลือกซื้ออยู่กันอีกแล้วครับ หลังนี้ขายเพียง แปดแสนห้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง ตัวบ้านสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ พร้อมเข้าอยู่ได้เลย พื้นที่ก็กว้างขวางอยู่นะครับ หนึ่งงานกับอีก ยี่สิบสอง ตารางวา มีพื้นที่เหลือไว้ปลูกต้นไม้พืชผักผลไม้ได้สบายๆ เอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ หลังนี้ภายในตัวบ้านยังสภาพดี ก่อฉาบปูกระเบื้องสีฟ้าเรียบร้อยครับ สวยๆยกแปลง แปดแสนห้าหมื่น บาทนะครับ เจ้าของโอนให้ด้วย ท่านใดสนใจดูสถานที่จริงกันก่อนได้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ก่อนเลยครับ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ พิกัดแปลงนี้อยู่ตำบลวานรนิวาส อำเภอวานรนิวาสครับ จังหวัดสกลนคร มีระเบียงด้านหน้าครับ พื้นที่ด้านหน้าไว้นั่งเล่นครับ ทำกิจกรรมต่างๆ รับลมชมวิว ห้องน้ำห้องท่าสะอาดนะครับ ไม่เปื้อนไม่สกปรกครับ ต้นไม้เยอะร่มรื่น พื้นที่กว้าง การเดินทางสะดวก สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ครับ เบอร์โทรใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหากไม่เจอกดคลิกคำว่าเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ